มันเมาลอยเลย
สลัดดิสลัดล่างเลย แค่ละ
ตรวจดูรอยด้วยนะ เป็นล้านล้าน ก็มันพอไปโกนตรงนู้นปุ๊บมันก็มานี่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราโกนนี่มันก็ไปนู่นเห็นไหมน่ะแต่มันออกฝั่งนู้นไม่ได้
นั่น เฮ้ย
โหดีไหมน่ะ
ท่อนใหญ่ ปุ๊บเลยดิจาน
ตั้งเหอะ
เอามาเอาท่อนใหญ่ก่อนเถอะ
โอ้
แกะคนเดียวไม่ไหวไงตอนวานไม่ได้วานรวมแกะคนเดียวได้อีกอะ
อืมเออ แปลก
โอ้โห อุ้มไหวไหมนะ
ยอ
อุ้มไหวไหมนะ
ยอ
อุ้มไหวไหมนะ
ยอ
ทำหลุมเลยทำหลุม
ยอ
ยาวยาวเอ๊ะยาวที่คนออกมาเลย
เอ๊ะ
ยาวออกมาเออเขย่าเลยเขย่าเลย
ยอ
ทำหลุมใหญ่ๆเลย
จาน อันนี้เล่นอะไรเนี่ย
เออ เออ
ยอ เก็บอ่ะ
ทำหลุมเนี่ยพี่ทำหลุมใหญ่ๆ
ไหนหลุมไหน
เนี่ยวางนี้ก็ได้
แกะรวมเลยแกะ
ต่ำไปไหมป้ามันจะร่วงไหมน่ะ
เนี่ยมาทางนี้นี่พี่สูตรเนี่ย มางี้นี่ยกมางี้ทำหลุมใหญ่ๆเลย เก็บ
นี่เกะแล้วนะ
นี่ครับคือการหาปลาครับ
นี่มันร้อนตายแล้ว
มันจะเอียงไหมพี่พี่ยง
เออ มาเหอะนี่ มันจะไปไหนเนาะ แกะรวมแล้วจะได้กรอบใส่ถุง
โอ้โหไงแสง
มางี้แสงมางี้แสง อือ
ใส่หลุมใช่ไหม
อืออืออือ เออ
โอ้
เฮโลอ่ะ ตายแล้วกูแกะ
ฮะ